สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผ่าน puzzle นะครับ map สี่จุดสอง กันนะสำหรับใต้น้ำฟอนเทนนะครับ เราจะมีตัวสัตว์น้ำตัวใหม่ก็คือเจ้าตัวปลาหมึกนะครับ ถ้าหากเราดูดพลังมันมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรากดใช้มันจะเป็นกลมๆเนาะแต่ว่ามันจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเออแต่ถ้าหากสมมุติว่าเราไปที่ Object นะทุกคนนะแล้วเราเล็งดูอย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนครับมันจะเหมือนปล่อยเป็นแบบ เป็นสายยางออกไปนะครับเนี่ยเห็นไหมเออมันจะมีเป็นเส้นสายออกไปครับ แล้วก็ เวลาเรากดมันก็จะพุ่งไปอย่างนี้เนาะเออมันก็เป็นการเอาไว้ใช้เพื่อผลักของนะครับเออไว้ใช้เพื่อผลักของออกไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะเป็นพวกศัตรูเราก็สามารถใช้มันทำ damage ได้นะอย่างเนี้ยมันจะเป็นการผลักบอลนะครับเราก็เข้าไปยืนตรงวงกลมสีเหลืองนะครับจะเป็นจุดที่ให้เรายืนเนาะแล้วเราก็จะเห็นเห็นไหมครับทุกคนครับมันจะมีเหมือนรูปดาวอยู่อ่าเป็นกลมๆอยู่ตรงนั้นครับง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องผลักบอลให้เข้าประตูตรงนั้นนั่นเองครับ อ้าว เราอาจจะต้องตีตัว อะไรสักอย่างอ๋อมันชนกำแพงนี่แหละนะทุกคนนะเราต้องเคลียร์กำแพงก่อนนะครับโดยการเข้าตรงหน้าต่างนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเคลียร์กำแพงก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะไม่มีกำแพงละเราก็มาใหม่ อ่าเสร็จแล้วก็ยิงเข้าไปใหม่ครับ เต็มแรง เรียบร้อยครับได้แล้วเห็นไหมเออก็จะมีหีบเกิดขึ้นมาแล้วครับสามารถพุ่งเข้าไปเอาหีบได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็ เป็นวิธีการแก้ puzzle อันดับแรกนะครับของ map นี้นะแล้วก็จะมีหอยนะครับไอ้หอยใหญ่ๆเนี่ยก็กดตีครับมันก็จะง่าอ้าออกมาแล้วก็ดูว่าข้างในอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ครับอย่างนี้พี่ก็จะได้เป็นบทเพลงของเหลี่ยมครับทุกคนครับ มีภาพวาดตำแหน่งให้ไปสู้ด้วยนะเออบนเกาะนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูกันทีหลังครับอันนี้ก็คือไปตรงนี้แล้วก็ให้ไปสู้กับใครสักคนหนึ่งครับ พวกศัตรูเราสามารถใช้พลังนี้สู้ได้นะครับทุกคนครับเออ ก็ออกมาแปะก่อนก็ได้นะครับสตันมันก่อนสตันมันก่อน เรียบร้อยนะครับอือหือถ้าโดนตีเราก็เปลี่ยนตัวมานะครับทุกคนครับเออเพื่อที่จะได้แบบ save เออ save ตัวไว้เดี๋ยวเราก็ไปหาปลาเพื่อฮิวได้นะครับอ่ะมาดูกลไกอันที่สองนะครับ มันจะเป็นเหมือนรูปจานแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้ก็สามารถใช้ตัวเนี้ยผลักได้เห็นไหมมันจะหมุนนะครับเราจะผลักด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะมันจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับมันก็จะทำให้ของบางสิ่งบางอย่างหมุนตามนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตนะครับว่าอะไรมันหมุนตามนะเออนี่นะครับพอพี่หมุนตัวเนี้ยเห็นไหมพื้นด้านบนครับมันก็จะหมุนครับ ถ้าหากหมุนด้านนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะหมุนกลับมาอ๋อมันเป็นลิฟต์ เลื่อนลงมาได้นะครับประตูด้านนี้ก็จะเปิดขึ้นเห็นไหมเออพอหมุนไปหมุนไปประตูมันก็จะเปิดครับด้านหนึ่งจะเปิดด้านหนึ่งจะปิด อ่ะตอนนี้พี่ก็แบบเปิดสุดนะครับเปิดสุดนะ ด้านนี้เราก็สามารถเข้าไปตรงนี้ได้เห็นไหม มันก็จะด้านนี้ก็จะมีน้ำออกมานะครับส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะก็จะสามารถหมุนได้เหมือนกันนะครับสังเกตตรงนี้นะครับทุกคนครับถ้าพี่กดเสาเนี่ย เห็นไหม เออมันจะมีจุดที่จึ๊บเสาด้วยนะแล้วก็อันนี้มันก็จะเลื่อนลงมานะครับมันจะเลื่อนลงมาได้อ๋อไอ้สี่เหลี่ยมก็คือมันเป็นเสาครับทุกคนครับมันจะยืดหรือหดลงได้นั่นเองนะพี่จะลองจึ๊บอันนี้นะครับ เออเนี่ยถ้าจึ๊บด้านซ้ายมันจะยืดลงมาครับ เห็นไหมมันก็จะผลักไอตัวของทุ่นน้ำลอยลงมาข้างล่างได้ด้วยนะทุกคนนะโอเคแสดงว่าต้องทำให้มันอยู่ในระดับเดียวกันแน่เลย อ่ะเราเอาระดับนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราลองหาดูใกล้ๆก่อนนะครับพี่จะลองหมุนไอ้ตรงนี้ให้มันเปิดประตูด้านนั้นก่อนนะ โอเคนะครับเราจะให้มันสูงเท่าระดับตัวทุ่นนะครับ โอเคแบบนี้เนาะเสร็จแล้วพี่ก็กดตัวทุ่นด้านนี้ลงนะครับ มันก็จะมีหีบเกิดออกมานะทุกคนนะเออเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยอยู่แนวระดับเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถจุดไอตัวทุ่นเนี่ยให้มันส่องแสงได้ทั้งหมดทุกอันนั่นเองครับเอาจริงๆแค่ทำให้มันส่องแสงทุกอันก็หมายความว่าอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องดันมันขึ้นมาครับแค่ดันไอเสายาวๆเนี่ยกดไอตัวนั้นให้มันลงน้ำแค่นั้นก็พอนะ นี่นะครับเวลาเจอหอยก็มาเคาะมันหน่อยนะเอออย่าลืมจับหอยครับ ลูบๆคลำๆมันแล้วก็จะมีของอยู่ข้างใน ส่วนตัวก้อนหินแตกตรงนี้ก็ต้องใช้ระเบิดนะครับเราก็ไปหาพวกแมงกะพรุนสายนะครับหรือว่าปูหรืออะไรที่อยู่ใกล้ๆมาก่อนนะทุกคนนะเพื่อมาระเบิดมันนะครับเห็นไหมเราก็จะสามารถระเบิดมันได้นะครับ แล้วก็จะมีไฮโดรกราซ่อนอยู่ข้างในอย่างนี้เนาะ อ่ะอันนี้สังเกตข้างในจะมีก้อนหินอยู่นะครับเราต้องเอาไอ้ตัวแมงกะพรุนสายเนี่ยนะครับปล่อยเข้าไปแล้วก็ทำลายหินข้างในก่อนนะครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วเราจะเห็นข้างในครับมันจะมีไอ้เครื่องอะไรสักอย่างที่มันปล่อยแล้วมันมีแสง ชี้ไปด้านหน้านะครับอ่ะทีนี้เราก็ลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับให้มันเป็นแมงกะพรุนสายก่อนนะครับ ไอ้นี่เราใช้ยิงไม่ได้นะครับเราต้องยิงเข้าไปที่เครื่องข้างในนะครับเราอาจจะต้อง โปรดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่แหละเราก็สลับตัวนิมานิวเสียมาเปิดประตูตรงนี้เลยได้เลยนะครับอ่ะ พอเข้ามาข้างในเนาะเราก็จะหมุนตัวนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปนะเดี๋ยวเราก็จะหมุนให้ตัวเลเซอร์ครับมันชี้ไปที่กระจกข้างนอกเท่านั้นเองนะ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ดีกว่าเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง เพราะว่ามันมีเลเซอร์บอกเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง อ่ะมันเป็นแค่เข็มชี้แล้วเราก็ต้องเดาเอาเองอ่ะเลยนะครับเลย นึกว่ามันจะหยุดให้เองนะครับ อ่า เห็นไหมเนี่ย พี่ยิงเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ พอมันได้รับพลังเลเซอร์ มันก็จะปลดล็อกหีบสมบัติให้เรานั่นเองครับ ง่ายๆเลยนะ สังเกตจานตัวนี้นะครับ มันไม่มี resistor นะครับ เราก็ไปหา resistor ที่อยู่ใกล้ๆมานะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่มันได้นะ นี่นะครับ พอมันใส่ resistor แล้วเราก็สามารถหมุนมันได้ครับ แต่ว่าต้องหาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ามาดูนะอันนี้ อันนี้มันจะปล่อยเลเซอร์มาข้างหน้านะครับ เราก็แค่ยกอันนี้มาให้ตรงกับเลเซอร์นะครับ อ่ายกสูงขึ้นมานะครับ อ่า นี่เห็นไหมพอมันได้รับพลังแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเปิดอะไรของมันเองนะครับ อ่าเจอ resistor อีกอันนึงแล้วนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เอา resistor นะครับ มาใส่ตัวนี้เนาะ อ่า เรียบร้อยนะครับ สองอันละ ทีนี้เราก็จะหมุนได้แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องยิงมาให้โดนอันนี้นะครับ ทุกคนครับ สังเกตนะ ไอ้ตรงหินตรงเนี้ยมันบังนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยกตัวนี้นะครับ ขึ้นมาให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราก็คงจะต้องยกนะครับ ตรงนั้นอะขึ้นนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่าเราว่ายน้ำไปไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปหมุนตัว resistor ตรงนี้อีกนิดนึงครับ เอาน้ำขึ้นไปให้สูงอีกนิดนึงนะ ก็คือง่ายๆก็เปิดให้สุดครับ เปิดให้สุดไปเลย รอบนี้ อ่า ดันขึ้นไปนะครับ ให้มันสูงขึ้นพ้นไอ้นั่นนิดนึงอ่ะ แล้วสังเกตว่าด้านนี้นะครับ เห็นไหม ให้มันรับไฟนะ ให้ไฟก้อนกลมมันรับกันนะครับ แล้วเราก็ไปดูด้านบน เห็นไหม ด้านบนก็จะข้ามกำแพงได้ละ เออ แล้วก็จะส่องไปที่กระจกได้ละ อันนี้ก็จะเก็บหีบใบนี้ได้แล้วครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้ดีกว่าทุกคน อันนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นรางนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีรางนะครับ เป็นแท่งๆ เหมือนเป็นรางให้ตัวบล็อกสี่เหลี่ยมตรงนี้เดินนะครับ แต่ว่ามันจะโดนล็อกไว้ด้วยไอ้จุดกลมๆสีเขียวสองจุดนี้นะ อ่า ลักษณะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะแบบเดินผ่านไปได้ เราคงจะต้องให้มันมาหยุดตรง ตรงจุดนี้นะพี่คิดว่านะครับ วิธีการก็คือเราก็มีสวิตช์อยู่ใช่ไหม พอเรากดสวิตช์นะครับ มันจะล็อกกับเปิดเห็นไหมครับทุกคนครับ มันจะล็อกกับเปิด อ่าพอพี่ปิดเปิดสวิตช์อะไอ้ตรงเนี้ยมันจะล็อกกับเปิดเห็นไหม ตรงนี้มันจะล็อกกับเปิด เสร็จแล้วตอนนี้พี่ล็อกไว้นะครับ แล้วพี่หมุนนะ มันจะหมุนขึ้นนะครับ มันจะไปทั้งคู่นะ หลักการคือเราจะต้องให้สองอันมันเท่ากันนะครับ มันจะเท่ากัน เออ พอเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะคลายกลับลงมา อ๋อ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเราเราล็อกไว้นะทุกคนนะ เราล็อกไว้ แล้วก็กะเอานะครับว่าให้ตัวซ้ายเนี่ยสูงกว่าตัวขวานะครับ สามขีด สี่ขีดนะครับ สามขีดครึ่งนะครับ เออ เราดูระดับเอานะครับ สามขีดครึ่งนะ มันจะต้องสูงกว่าตัว ไอตัวซ้ายจะต้องสูงกว่าตัวขวา สามขีดครึ่งครับ เวลาเราปล่อยมันจะไหลกลับลงมาแล้วให้มันไปอยู่ตรงไอจุดวงกลมสองจุดพอดีนะ เพราะฉะนั้นเราก็หมุนครับ ไล่มันขึ้นไปนะครับ แต่ดูด้านซ้ายนะครับ สองขีดนะครับสามขีดแล้วก็ครึ่งหนึ่งครับปล่อยครับ ลงมาไหม พอดีไหม เรียบร้อยครับ อ่าเห็นไหมเออถ้าสมมุติว่าใครทำแล้วมันไม่พอดีหรือมันเลยนะครับเราก็ปลดล็อกตัวนี้ก่อนแล้วก็ดันมันขึ้นไปให้สุดทั้งคู่นะครับก็จะเป็นการ reset ให้มันมาเท่ากันเนาะเออเสร็จแล้วพอปล่อยลงมามันก็จะเท่ากันนะครับแล้วก็ค่อยปรับใหม่ให้มันอยู่ในระดับที่ อ่าให้ตรงขีดมันอะเอออย่างอันเนี้ยมันคือสามขีดครึ่งครับเราก็กะเอาว่าอันซ้ายอยู่สูงกว่าอันขวาสามขีดครึ่งครับแล้วก็ปล่อยลงมามันก็พอดีกันอะไรเงี้ยนะครับง่ายๆเนาะนี่ง่ายๆอ่ะทีนี้มาดูฟองน้ำนะครับทุกคนครับฟองน้ำเนี่ยเวลาเราตีมันจะปล่อยคลื่นออกไปเห็นไหมทุกคนเสร็จแล้วใกล้ๆฟองน้ำมันจะมีเหมือน เขาเรียกอังกะลุงหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนครับเออมาดูคล้ายๆกับอังกะลุงนะมันคือฮาร์ปนะครับซึ่งมันจะวางอยู่ใกล้ๆหลักการก็คือเราก็ดันนะครับดันมันให้ลงมา ให้อยู่ในแนวเดียวกันก่อนนะครับเพื่อเวลาเราตีฟองน้ำแล้วมันจะได้โดนนะครับ ทั้งสองอันเนาะ นี่นะครับพี่ก็จะพยายามดันนะครับตัวอังกะลุงนะให้ไปอยู่ในแนวเดียวกันกับฟองน้ำนะครับ แสดงว่าประมาณนี้ก็ได้ละทุกคนแล้วเราก็ตีนะครับสังเกตว่าตัวไอตัวอังกะลุงอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์เหมือนหยดน้ำอย่างเงี้ยจำตามจำนวนของมันนะตามจำนวนของมันนะครับถ้าสมมุติว่า มันขึ้นหนึ่งอันนะครับก็แสดงว่า เราต้องตีนะครับให้มันโดนคลื่นเป็นอันที่หนึ่งนะครับถ้ามันขึ้นสองอันก็คือเป็นลำดับที่สองนะแต่อย่างเนี้ยมันเป็นหนึ่งทั้งคู่นะครับแสดงว่าต้องให้มันโดนคลื่นฟองน้ำพร้อมกันนะครับเราก็ตีคลื่นไปเลยครับแบบนี้นะครับมันก็จะแก้ puzzle ได้เลยเห็นไหม อ่ะทีนี้เรามาดูบนบกบ้างนะครับบนบกมันจะมีเหมือน เสานะครับแล้วมีลูกน้ำเห็นไหมข้างในมันจะเป็นรูป skill นะครับเห็นไหมเออไอ้ลูกกลมๆเนี่ยข้างในมันจะเป็นรูป skill ครับอย่างอันนี้ก็จะเป็น skill ของตัวปลาหมึกนะครับพอเรากดเนี่ยเราจะสามารถใช้ skill ปลาหมึกนะครับในบนแผนที่ข้างบนได้นะครับเออบนบกได้เนาะ ซึ่งเราสามารถกดปุ่มเห็นไหมมีปุ่มสวิตช์ข้างล่างนะครับเพื่อกลับไปใช้ skill ธรรมดาได้นะครับหรือว่าจะใช้ skill เป็น skill ปลาหมึกได้นะครับกดกลับไปกลับมาได้เนาะ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับฟองน้ำนะครับสังเกตว่าเราจะมีขลุ่ยนะครับ ที่เป็น รูป เลขหนึ่งนะครับเหมือนกันทั้งสามอันนะครับเหมือนกันทั้งสามอันแต่ระยะมันไกลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ฟองน้ำระเบิดนะครับตรงกลางแล้วให้มันโดนทั้งสามอันนะครับแต่ว่าไอเนี่ยฟองน้ำเนี่ยพอเราตีเนี่ย มันไปโดนแค่อันเดียวนะครับมันไม่โดนครบสามอันนะครับเออมันจะต้องโดนให้พร้อมกันนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะผลักมันไปข้างด้านนี้นิดนึงนะครับให้มันอยู่กลางๆนะครับ โอ้สังเกตเวลาเราผลักเราจะเห็นระยะมันด้วยนะว่ามันจะไปถึงไหนต่อต่อไหนนะครับทุกคนครับอย่างนี้มันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราต้องผลักไปด้านนี้นิดนึงนะครับ อ่ะถึงประมาณนี้นะอันนี้ก็จะถึงประมาณนี้มันก็ไม่ถึงอีกนะครับเออฟองน้ำมันเล็กไปมันเลยไม่ถึงนะวิธีการก็คือเราสามารถเอาฟองน้ำสองฟองนะครับผลักมันให้รวมกันได้นะครับ ผลักฟองน้ำให้ไปรวมกันนะแล้วมันจะกลายเป็นฟองใหญ่ครับทีเนี้ยมันก็จะโดนสามอันได้นะครับเราก็ลองตีดูนะครับ เรียบร้อยครับเออ ถ้าหากบางจุดนะครับมันจะมีไอตัวอย่างเงี้ยเออไม่ว่าจะเป็นสีม่วงหรือว่าสีเขียวสีอะไรก็ตามนะครับ เราจะโจมตีมันด้วย skill ปกติไม่ได้นะครับทุกคนครับเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ skill พิเศษนะครับในการสู้กับมันนะครับ นี่ มันก็จะสามารถทำลายมันได้นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมีฟองน้ำเนาะสังเกตว่าอันนี้จะมีเอ่ออันแรกจะเป็นอันที่หนึ่งนะครับอันนี้จะมีอันที่สองนะครับส่วนอันนี้จะเป็นอันที่สามนะครับหมายความว่าเราแค่ทำให้มันโดนคลื่นนะครับเรียงตามลำดับหนึ่ง สอง สามเท่านั้นเองนะทุกคนนะ เราก็สามารถตีอันนี้นะครับเพื่อให้มันโดนอันที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มันมาไม่ถึงอันที่สองที่สามใช่ไหม เราก็ผลักอันนี้ไปนิดนึงนะครับเราต้องผลักอันนี้ไปนิดนึงให้มันโดนไอเนี่ยเป็นอันที่สองไม่งั้นถ้าเราตีตรงนี้เลยมันจะโดนอันนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องผลักอันนี้ไปนิดนึง ให้ไปใกล้อันที่สองนะครับทุกคนครับ แค่นี้เองนะเสร็จแล้วเราก็ตีอันนี้นะครับ ให้มันโดนอันนี้ก่อนเสร็จแล้วก็มาตีอันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมไม่ยากไม่ยากนะครับ ถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจจะไม่ยากเออถ้าไม่เข้าใจจะงง มันคือลำดับเนาะทุกคนมันคือลำดับหนึ่ง สอง สามนะครับให้มันโดนนะครับให้ตามลำดับนะครับถ้ามันเลขเดียวกันก็ให้โดนพร้อมกันนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าสองอันนี้ต้องโดนพร้อมกันนะทุกคนนะโดนพร้อมกันเสร็จแล้วค่อยไปโดนอันนี้นะครับเราก็ทำการเดี๋ยวไปลากฟองน้ำตรงนี้มานะ แต่ไม่ยากนะทุกคนนะเพราะว่ามันเห็นวงนะครับ โอเคเราก็กะเอาไว้ให้อยู่ตรงกลางระหว่างสองอันนี้เลยนะเพราะฉะนั้น พี่จะเข็นไปให้ไปอยู่ตรงจุดเขียวๆตรงนั้นก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเออถ้ามันอยู่ตรงเขียวๆเนี้ยมันก็กลางแน่เพราะว่าสัญลักษณ์มันกลางนะครับ โอเคเสร็จแล้วพี่ก็ตีเลย เอาไปไม่ถึงเหรอเออถึงอยู่นะครับนึกว่าไปไม่ถึงซะละ <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นตัดสายให้พร้อมกันสามเส้นนะครับอยู่ห่างๆนิดนึงก็ได้หรือว่าจะอยู่เยื้องๆกันนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็กด skill ทีเดียวให้มันโดนสามอันนะทุกคนนะ อันนี้มันไม่โดนนะครับมันติดผนังนะครับต้องอยู่อยู่แนวไกลๆนิดนึงแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปิ้ว โดนสองอันนะครับอีกอันนึงไม่โดนอ่ะ งั้นก็เล็งไปกลางๆหน่อยนะครับปิ้ว ติดผนังครับทุกคนครับยืนชิดผนังมากก็ไม่ได้ด้วยนะไอ้ skill พวกนี้นะครับเออ ปิ้วอ่าเรียบร้อยครับ อย่างนี้เป็นสีเขียวนะครับทุกคนครับเราก็สามารถใช้ทำลายได้เหมือนกันนะ นี่นะครับ แต่ว่ามันมีการตอบโต้นะครับเออบางทีมก็มีการตอบโต้เราบ้างนะ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ เรียบร้อยนะครับพอทำลายเสร็จอ่าแม่น้ำก็จะกลายเป็นสีสดใสแล้วสามารถเดินทางไปต่อได้ด้วย ส่วนลูกบอลตรงนี้นะครับแน่นอนว่าต้องเป็นการผลักแน่นอนนะแต่จะให้ผลักไปทางไหน อย่าบอกว่าเอาไว้ใช้ฆ่าเจ้าเหลี่ยมนั่นนะ ไม่ใช่นะครับทุกคนครับโอ้ยิงทะลุเข้าไปหาเจ้าเหลี่ยมแล้วก็ได้หยิบสมบัติด้วยอันนี้ งงมากแล้วเหลี่ยมมันโดนบอลทะลุมันไม่รู้สึกอะไรเลยนะมันแค่โดนกระเถิบไปนิดนึง ตัวของแมงกระพรุนกระดึงนะครับเราก็สามารถผลักมันได้เหมือนกันนะทุกคน นี่นะครับเนี่ยเราก็ใช้ skill ผลักมันไปอย่างนี้ได้นะ อย่าให้มันไปชนอะไรก็พอนะครับถ้ามันชนอะไรรู้สึกมันจะแตกนะเสร็จแล้วเราก็สามารถกระดึกมันไปได้นะครับตามจุดที่เราต้องการนะครับเออก็คือผลักไปผลักมาได้นะ เนี่ยเห็นไหมพี่สามารถผลักไปทางนู้นได้นะครับ เนี่ยเออแล้วเราก็สามารถไปกระดึงด้านนี้ได้นะครับ แล้วแต่ว่าไฮโดรคูลัสมันอยู่ตรงไหนนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็น puzzle น่าจะทั้งหมดละของ map ใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ